สวัสดีค่ะ ช่วงนี้กำลังล็อกตัวเองอยู่กับบ้านกันใช่ไหมคะ เรามาเข้าครัวกันดีกว่าค่ะ ป้าเจี๊ยบนำเสนอเมนูที่เหมาะกับฤดูหนาวมาฝากนะคะ เป็นขนมผักกาดแบบโบราณเลยค่ะ โบราณมากจริงๆเลยนะคะ สูตรนี้ป้าเจี๊ยบได้สูตรนี้มาจากคุณลุงของป้าเจี๊ยบค่ะ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ ก็มีหัวผักกาดขาวเป็นส่วนผสมหลักค่ะ โดยใช้หัวผักกาดขาวไปขูดฝอยนะคะ ประมาณ1ถ้วยครึ่งหรือ2ถ้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็มีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน หมู3ชั้น กุ้งแห้ง ใบขึ้นช่าย และก็น้ำ มีเกลืออีกนิดหน่อยค่ะ แค่นี้เองส่วนผสมของขนมผักกาด เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยค่ะ เราก็เริ่มจากการนำแป้งมาผสมกันค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไป คนให้แป้งกับน้ำเข้ากันเป็นเนื้อเดียวนะคะ เรานำแป้งผสมกับน้ำ คนให้แป้งกับน้ำเข้ากันเป็นเนื้อเดียวนะคะ ก่อนที่จะนำผักกาดขูดฝอยเนี่ยใส่ลงไป แล้วก็คนไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ให้ส่วนผสมทุกส่วนเนี่ยเข้ากันดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เติมเกลือลงไป เกลือเนี่ยเราควรจะใช้สักเศษ3ส่วน4ช้อนชาก็พอค่ะ ไม่ต้องใช้มากนะคะ ที่บ้านป้าเจี๊ยบไม่มีถาดสี่เหลี่ยมขนาดเล็กนะคะ มีแต่ถาดใหญ่ ป้าเจี๊ยบก็เลยใช้พิมพ์ของขนมเค้กมาแทนค่ะ ก็ใช้พิมพ์ขนมเค้กเนี่ย2พิมพ์นะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ป้าเจี๊ยบก็จะใส่แป้งขนมผักกาดลงไปนึ่งเนี่ย ในปริมาณที่ไม่หนาเกินไปค่ะ ป้าเจี๊ยบไม่อยากให้แป้งหนาเกินไปนะคะ พยายามให้แป้งค่อนข้างบางสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อจะได้สุกง่ายนะคะ แล้วเวลานำไปทอดเนี่ยก็จะกรอบอร่อยค่ะ พอเทแป้งขนมผักกาดลงไปในพิมพ์แล้วนะคะ เราก็พยายามเกลี่ยผักกาดของเราเนี่ยนะคะ ให้กระจายทั่วๆแป้งนะคะ อย่าให้มันไปกระจุกตัวเป็นที่เดียวกันนะคะ ให้มันกระจายตัวไปทั่วๆแป้งค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำหมู3ชั้นที่เตรียมไว้นี่นะคะ มาวางบนแป้งค่ะ วางไปให้ทั่วนะคะ มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับเราเลยค่ะ โรยไปให้ทั่วๆแป้งนะคะ และเราก็โรยด้วยกุ้งแห้งอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็จัดวางให้สวยนะคะ เหมือนเราแต่งหน้าพิซซ่ายังไงอย่างนั้นแหละค่ะ เมื่อวางเสร็จแล้วเราก็ใช้นิ้วกดเนื้อหมูกับกุ้งแห้งเนี่ยให้จมลงไปในแป้งเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องมากให้จมลงไปนิดเดียวค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือโรยหน้าด้วยใบขึ้นช่ายหั่นฝอยค่ะ บางคนบอกไม่ชอบกินหมูสามชั้น ใช้เนื้อหมูธรรมดาได้ไหมก็ได้ค่ะ หรือบางคนบอกไม่ชอบเนื้อสัตว์ไม่ใส่เลยก็ได้ค่ะ จะใช้แค่ผักกาดขูดฝอยอย่างเดียวก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ผิดค่ะ แต่พอดีสูตรของคุณลุงเนี่ยคุณลุงเขาใส่หมูสามชั้นแล้วก็กุ้งแห้งด้วย เพราะคุณลุงเขาบอกว่าลุงเนี่ยทานตอนที่นึ่งเสร็จเลยลุงไม่ต้องทอด คือความหมายว่าทานแทนข้าวไปเลยนะคะ ไม่ได้ทานเป็นอาหารว่างแบบพวกเราค่ะ ขนมผักกาด1จานเนี่ยก็จะได้คุณค่าอาหารครบเลยนะคะ ก็คือได้แป้งจากขนมผักกาดนะคะ แล้วก็ได้โปรตีนจากเนื้อหมูกับกุ้งแห้งค่ะ ได้ผักจากใบขึ้นช่ายนะคะ เรียกว่าสารอาหารก็ครบภายใน1จานเลยค่ะ การนึ่งขนมผักกาดต้องใช้ไฟแรงนะคะ ให้น้ำร้อนจัดเลยค่ะ ใช้เวลาในการนึ่งนานสักนิดนะคะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ ต้องให้แน่ใจว่าแป้งสุกทั่วถึงทั้งหมดนะคะ ยิ่งถ้าเราทำแป้งหนาเนี่ยก็ต้องเพิ่มเวลาในการนึ่งมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากขนมผักกาดของเราเย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็นำมาตัดค่ะ โดยที่เราจะนำไปทอดหรือนำไปผัดก็ได้นะคะ ถ้าเราทานไม่หมดเราก็เก็บใส่กล่องเข้าตู้เย็นค่ะ ถ้าเราทำขายนี่นะคะ เราทำใส่ถาดสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะง่ายในการตัดและในการคาดคะเนขนาดของชิ้นขนมผักกาดค่ะ การที่เราวางเนื้อหมูไว้ด้านบน ไม่ผสมลงไปในแป้งเนี่ยก็จะทำให้เรามองเห็นนะคะ ว่าบริเวณไหนมีเนื้อหมูเนื้อกุ้งแล้ว เราจะได้แบ่งเฉลี่ยให้ทั่วถึงค่ะ ถ้าเราคลุกเคล้าเนื้อหมูกับเนื้อกุ้งเข้าไปในแป้งเนี่ยเราก็จะมองไม่เห็นนะคะว่าเนื้อหมูกับกุ้งแห้งของเราเนี่ยไปกระจุกตัวอยู่บริเวณไหน วันนี้ป้าเจี๊ยบก็จะเอาขนมผักกาดที่ทำเสร็จแล้วนะคะ มาทอดค่ะ เราจะกินแบบทอดกันก่อนนะคะ วันนี้เราก็ตั้งน้ำมันบนเตาไฟให้ร้อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำขนมผักกาดเนี่ยลงไปทอดเลยนะคะ เวลาทอดเนี่ยก็ทอดให้ค่อนข้างเกรียมเล็กน้อยนะคะ โดยเฉพาะด้านที่มีเนื้อหมูค่ะ พยายามให้เนื้อหมูเนี่ยกรอบเลยนะคะ โดยส่วนตัวของป้าเจี๊ยบนะคะป้าเจี๊ยบมีความรู้สึกว่าหมูสามชั้นเนี่ยถ้าเราทอดให้กรอบเนี่ยจะเป็นการรีดไขมันออกจากเนื้อหมูให้มากๆค่ะ และเวลาเรารับประทานนะคะ ก็จะทำให้เราได้รสชาติความกรอบของเนื้อหมู และก็กุ้งแห้งนะคะ มีความกลมกล่อมของแป้งขนมผักกาดนะคะ พร้อมกับมีความกรอบของหมูสามชั้นกับกุ้งแห้งนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มรสชาติแห่งความอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนน้ำจิ้มของขนมผักกาดนะคะ ก็ใช้น้ำจิ้มสูตรเดียวกับขนมกุ้ยช่ายได้เลยค่ะ ใครชอบน้ำจิ้มแบบสีแดงที่ป้าเคยทำนะคะ ก็ใช้สูตรนั้นได้ค่ะ หรือใครชอบน้ำจิ้มแบบซีอิ๊วดำก็ทานกับน้ำจิ้มซีอิ๊วดำได้เลยนะคะ เรียกว่าใช้น้ำจิ้มด้วยกันได้เลยค่ะ ขนมทั้งสองชนิดนี้นะคะ อาหารกลางวันวันนี้ป้าเจี๊ยบก็จะทานขนมผักกาดผัดค่ะป้าเจี๊ยบก็นำขนมผักกาดมาหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมตามที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็นำไปทอดน้ำมันเล็กน้อยค่ะพอให้เกรียมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาขนมผักกาดเนี่ยเขี่ยไว้ด้านหนึ่งเอากระเทียมไปเจียวนิดหน่อยค่ะ แล้วก็นำไข่ลงไปทอดให้สุกนะคะ แล้วก็พักไว้ด้านหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็เอาถั่วงอกนะคะ ลงไปผัดพอสุกค่ะ อาจจะเหยาะซอสถั่วเหลืองลงไปนิดหน่อยก็ได้ค่ะ หรือใครชอบหวานก็อาจจะโรยน้ำตาลลงไปนิดหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำถั่วงอกตักรองก้นจานนะคะ แล้วก็ตักขนมผักกาดของเราเนี่ยโปะด้านบน แล้วเราก็โรยด้วยผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็ใบขึ้นช่าย ถ้าใครชอบกินถั่วป่นนะคะ ก็สามารถโรยถั่วป่นลงไปบนขนมผักกาดได้เลยค่ะ จะมีลักษณะคล้ายผัดไทยเลยนะคะ น้ำจิ้มที่เรานำมากินก็จะเป็นน้ำจิ้มซีอิ๊วค่ะวันนี้ และป้าเจี๊ยบก็ลองนำซอสพริกศรีราชามาลองทานด้วยนะคะ ก็โอเคค่ะ แต่โดยส่วนตัวป้าเจี๊ยบเนี่ยป้าเจี๊ยบจะชอบน้ำจิ้มซีอิ๊วดำค่ะ ป้าเจี๊ยบขอฝากสูตรขนมผักกาดแสนอร่อยให้กับเพื่อนๆลองทำดูนะคะ แล้วก็ขอกำลังใจให้กับป้าเจี๊ยบในการทำคลิป ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อรับทราบการลงคลิปใหม่ของเจี๊ยบซ่าคุณป้าไฮเปอร์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย